เรื่องของท่าทีของ Fed ครับในการที่อาจจะมีการลดวงเงินในการที่จะเข้าไปซื้อพันธบัตรเข้ามานะฮะจากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อเดือนนี้ท่าทีตรงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เรามาคุยประเด็นนี้กันบ้างว่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการลงทุนอย่างไรอยู่กับเราในสายแล้วนะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารนะครับ เอส ซี บี ซี ไอ โอ และผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product ของธนาคารไทยพาณิชย์คุณศรชัย สุเนตาพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิทย์ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
พี่ต้นคะ
ครับ
Fed เองนะคะ มีคนเริ่มพูดเยอะขึ้นแล้วนะคะ เรื่อง QE_Tapering นะคะ หลังจากตัวเลขตลาดแรงงานก็ดี เงินเฟ้อก็เกินเป้าไปแล้วนะคะแล้วก็ตลาดแรงงานที่คอยทยอยมาก็ดีกว่าคาดทั้งนั้นเลย
ครับ
ประเมินยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
อืม เอ่อ เอ่อ ของเรามองว่าอย่างนี้ครับ มองว่าจริงๆเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้อยู่ในจุดที่ค่อนข้างเหมาะสมมากเลยนะครับ
อืม
ถ้ามองออกไปข้างหน้า สาม เดือนเนี่ย เราเชื่อว่า เอ่อ ด้วย เอ่อ สามปัจจัยที่เราเห็นนะครับ การเติบโตของเศรษฐกิจที่กำลังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจก็ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ เราจะแม้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อออกอีกนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ต้องติดตามดู แต่เราเชื่อว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย อ่า อาจจะทรงตัวถึงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากวันนี้
อืม
ซึ่งก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจเช่นกัน และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากของการที่ เอ่อ ธนาคารกลางจะมองก็คือเรื่องตลาดแรงงาน ต้องบอกบอกว่าตลาดแรงงานในช่วงหลังเนี่ยดูดีขึ้นเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อ่า unemployment rate เนี่ยต่ำลงไปถึงระดับ ห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าอีก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดแรงงานจะกลับมาลดต่ำกว่านี้อีกในเรื่องของ unemployment น่ะนะครับ สาเหตุหลักก็เพราะว่า เอิ่ม เราจะเห็น เอ่อ ธุรกิจเนี่ย เอ่อ กำลังกลับเข้ามารัน เอ่อ อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เรื่องของโควิดเดลต้าเนี่ยนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังมีเรื่องโควิดเดลต้ามันก็เลยทำให้ เอ่อ ธุรกรรมทางเศรษฐกิจในภาคบริการเนี่ยอาจจะยังรันไม่เต็มที่นะครับ แต่ สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะกลับมาดีขึ้น นั่นหมายความว่าเราจะเห็นภาพใหญ่ๆของเครื่องจักรทางเศรษฐกิจเนี่ยมัน
อืม
มัน มัน มันส่อแววว่า เออ มันอาจจะไม่มีความจำเป็นหรือว่ามีความจำเป็นน้อยลงในการที่ เอ่อ จะอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปอีกนะครับ
อืม
รวมถึงถ้าเราเห็นล่าสุดก็มันจะมีเครื่องจักรอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการกระตุ้นทางการคลัง เราจะเห็นได้ว่า เอ่อ เอ่อ ภาครัฐเองเนี่ยนะครับ วุฒิสมาชิกก็เพิ่งผ่านนะครับ
อา
ร่างของ Infrastructure Fund ซึ่งต้องบอกว่าเป็น
อืม
เป็นร่างที่ใหญ่มากนะครับ ใน ในข้างหน้า นั่นหมายว่าไอ้สิ่งต่างๆนี้มันก็จะมาทดแทนเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องอีกด้วยในอนาคตนะครับ ฉะนั้นความจำเป็นของการอัดฉีดสภาพคล่องอาจจะลดน้อยลง เอ่อเราก็ต้องจับตามองครับว่า
อืม
เร็วๆนี้นะครับไทม์ไลน์ของ Fed เองที่จะมีการประชุม ไม่ว่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้จะมี Jackson Hole Symposium นะครับหรือจะเป็นเดือนกันยายนเนี่ย จะมีการส่งสัญญาณ ให้กับตลาดทราบหรือไม่นะครับเรื่องของการ จะลดการอัดฉีดสภาพคล่องซึ่งเราว่าเป็นไปได้สูงนะครับมันประจวบเหมาะกับอีกอันนึงที่เราเราเราได้ยินกันบ่อยๆก็คือว่า เอ่อพอเวลเนี่ยจะคอยพูดเสมอว่าถ้าเกิดการการทำ tapering เกิดขึ้นเนี่ย คงจะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือจะต้องส่งสัญญาณให้ตลาดรับทราบก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าดูจากไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย เราเชื่อว่าทุกอย่างจะจะลงตัวมากๆเลยก็คือเอ่อเกิดการ ลดขนาดการอัดฉีดสภาพคล่องจริงเนี่ยประมาณเดือนธันวาคม แล้วถ้าเรา backdate กลับมาอีกนิดนึงการส่งสัญญาณมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนนะครับเอ่อเราเชื่อว่าอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้ในแจ็ค
ครับ
อา
สันโฮ
ฮะ
หรืออย่างช้าที่สุดก็คงจะเป็นเดือนกันยายนในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับเมื่อส่งสัญญาณแล้วเนี่ย Fed step ต่อไปที่เขาจะทำก็คือ officially หรือมีการเอ่อเอ่อ announce อย่างเป็นทางการซึ่งก็น่าอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยสักประมาณเดือน November หรือพฤศจิกายนที่มันจะถึงนะครับแล้วก็จะทำจริงก็ประมาณ December ไอ้ไทม์ไลน์เหล่านี้มันประจวบเหมาะพอดีเลยกับเรื่องหลายๆเรื่องที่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 เห็นนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่มันออกมาดี
อืม
เราก็เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับของการเกิด tapering ในครั้งนี้นะครับครับ
ค่ะ
ครับพี่ต้นครับในเรื่องของตัวไทม์ไลน์เราได้เห็นไปแล้วแล้วก็พอได้เห็นกรอบเวลาทีนี้ในตัว Fed เองเนี่ยเขาคงจะมีทั้งสายเหี่ยวทั้งสายพิราบเองทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าแต่ละคนอาจจะเห็นกันไปคนละทิศคนละทางหรือว่ามีดีกรีที่แตกต่างกันไปนะฮะ
ครับ อืมเอ่อคือวันนี้ต้องบอกต้องบอกบอกว่าเราต้องจับตามอง speech ที่กำลังจะออกมาเรื่อยๆก็จะมี Fed
อืม
หลายๆท่านนะครับที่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 ดูอยู่ในหลายๆสาขาเนี่ยที่จะออกมาพูดนะครับ
อืม
เอ่อสำคัญที่เรา ควรจะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็คือเขาอาจจะถึงพูดกันถึงเรื่องของการลดขนาดวงเงินเนี่ยดีกรีจะลดเท่าไหร่
อืม อ่า
อืม
นะครับ
ลดเท่าไหร่
ถ้าถ้าถ้าเขาพูดกันถึงเรื่องพวกนี้แปลว่าเขามองข้ามแล้วแหละว่า ทำหรือไม่ทำเรื่องทำหรือไม่
ลดแน่ ๆ
อ่า
ทำเนี่ยมันผ่านไปแล้วตอนนี้เขาคงจะพูดถึงเรื่องดีกรีนะครับแล้วก็ต้องจับตามองพวกนี้
ครับ
อาทิเช่นนะครับตอนอย่างตอนนี้เนี่ย ที่อัดฉีดกันเป็นประจำเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบพันล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับโดยแบ่งเป็น Treasury เนี่ยประมาณหรือหรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐประมาณแปดสิบพันล้านเหรียญแล้วก็แบ่งเป็น เอ็ม บี เอส อีกสี่สิบพันล้านเหรียญเนี่ย สิ่งที่เราเราคาดกันก็คือว่าการค่อยๆทำเนี่ย ซึ่งอาจจะมี speech ออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจากจากเอ่อ Fed Committee หลายๆท่านเนี่ยเราเชื่อว่าเขาจะทำประมาณยี่สิบพันล้านเหรียญนะครับในทุกการประชุมที่จะเห็นออกไปตั้งแต่เดือนธันวาคม
อืม
นั่นหมายว่าถ้าตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยเริ่มมีการทำเนี่ย นั่นหมายความว่า Fed อาจจะทำต่อเนื่องไปอีกแปดครั้ง
อืม
เอ่อ หกถึงแปดครั้งแล้วกันนะครับเอ่อครั้งละยี่สิบพันล้านเหรียญ นั่นหมายความว่า เอ่อมันอาจจะกินเอ่อเอ่อการลดขนาดวงเงินเนี่ยนะครับทยอยไปจนถึงประมาณไตรมาสสามของปีสองพันยี่สิบสอง นะครับ
อืม
และหลังจากนั้นเองเนี่ยมันก็ไปประจวบเหมาะกับมันเหมือนกันก็คือถ้าเราจะไปตีความหรือการวิเคราะห์ของเอ่อ dot plot เราจะเห็นว่า dot plot เนี่ยเอ่อดอกเบี้ยมันคงจะขึ้นประมาณปีสองสาม นะครับ
อืม
เยอะหน่อยในช่วงนั้นนั่นหมายว่ามันจะต่อเนื่องกันเลยนะครับลด QE แล้วค่อยไปต่อด้วยของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งถ้า ลักษณะการทำแบบนี้หรือการส่งสัญญาณของ governor ต่างๆเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
เราเชื่อว่าตลาดรับได้นะครับ แล้วก็
อืมๆ
อือฮึ
จะอยู่ในแนวโน้มที่ตลาดเนี่ยแอบสอบข่าวพวกนี้ไปเยอะพอสมควรแล้วนั่นหมายถึงว่าผมมองว่ามันอาจจะเป็นผลดีกับตลาดด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อา อ๋อ มองต่างนะคะ เพราะหลายคนก่อนหน้านี้กังวลนะคะว่าเดี๋ยวดึงสภาพคล่องออกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ยอาจจะส่งผลทางลบนะคะ
ค่ะ
แต่พี่ต้นมองบวก ทำไมถึงมองแบบนั้น และจะบวกมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับตลาดนับจากนี้ไป
ใช่ เอ่ออย่างนี้ครับคือจริงๆรอบนี้ที่เกิดการทำ tapering เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าจะเกิดในอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ถูกวางแผนแล้วก็ถูกการ manage มาเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
Fed จะทำอะไรส่งสัญญาณก่อน test
อืม
อือฮึ
ตลาดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
อือๆ
อย่างที่ผมพูดหลายครั้งคือนวดตลาดนะครับ
<chuckles>
อือฮึ
พอนวดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วทุกอย่างเนี่ยตลาดจะค่อยๆ absorb หรือรับรู้ไปนะครับฉะนั้นวันที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผมมองว่าจะเป็น
อือฮึ
benefit จะด้วยซ้ำถ้าเราไปดูเอ่อเอ่อข้อมูลสถิติย้อนหลังนะครับเอ่อเอ่อจะเห็นได้ว่า ก่อนเกิด tapering หกเดือนเนี่ย ถ้าเป็นเอ่อลักษณะของเศรษฐกิจที่ healthy อยู่นะครับมันก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นขึ้นนะครับ
อืม
ไม่ใช่ลงนะครับ เพราะว่าเอ่อขึ้นขึ้นพอสมควรด้วยขึ้นอยู่ตกระดับประมาณสิบแปดจนถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ
อืม โอ้ค่ะ
เอ่อช่องซ้ายมือสุดนะครับ และในช่วงที่ announce tapering เนี่ยนะครับตลาดอาจจะขึ้นแต่น้อยลงเพราะว่าตอนช่วงนั้นเองมันก็จะมีลักษณะของการที่ bond yield เนี่ยระยะสั้นเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะเกิดต้นทุนทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนที่เขาก็ต้อง price in เข้าไปใน balance sheet นะครับซึ่งสิ่ง
อืม
อืม
ต่างๆเหล่านั้นมันก็เลยทำให้ตลาดอาจจะเคลื่อนไหวน้อยลงนะครับแต่
อืม
หลังจากที่ tapering announce เนี่ยนะครับภาพรวมเศรษฐกิจมันก็ยังดีต่อเนื่องครับมันก็เลยทำให้หุ้นยัง
ครับ
อืม
ขึ้นต่อด้วยนะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วการทำ
อืม
tapering เนี่ยในลักษณะที่ manageable หรือมีการส่งสัญญาณล่วงหน้าเนี่ยซึ่ง Fed ทำแล้วแล้วก็นวดตลาดอยู่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นผลดีนะครับมันไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาด นะครับ
อืม
เอ่อที่จะทำให้ตลาดตกใจแล้วก็เอ่อเอ่อหันมาเทขายหุ้นนะครับทำกำไรออกไปนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ที่ที่เราเห็นว่ารอบนี้น่าจะน่าจะส่งผลบวกมากกว่าผลลบนะครับ
อืม ค่ะ
ครับพี่ต้นครับในแง่ของนักลงทุนกันบ้างพี่ต้นมองว่าทิศทางที่
ครับ
Fed กำลังจะเดินรวมถึงได้นวดตลาดกันในตอนนี้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
นักลงทุนเองควรจะมีท่าทีในการวางแผนการลงทุนของเราอย่างไรกันบ้างครับ
ครับอย่างอย่างทางทีมของเราเองนะครับเราก็มองว่า เอ่อเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากตอนนี้นะครับก็คือสหรัฐอเมริกานะครับต้องบอกว่าในฝั่งเอเชียมันก็ยังมีเรื่อง
อืม
uneven อ่า uneven ของการฟื้นตัวอยู่ นะครับฉะนั้นช่วงนี้เราค่อนข้างจะ
อืม
stay still กับเอ่อเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในเอเชียนะครับ
อ
เราระมัดืระวังมากขึ้นแล้วก็อย่างจีนเองเนี่ยเราก็เห็น
ม
regulatory risk ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องพักไปก่อนแล้วก็หันไปมองกลุ่มประเทศที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ชอบยุโรปเราก็ชอบสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่เคยเรียนไว้นะครับซึ่งสองประเทศนี้เราก็จะเห็นทำ
ค่ะ อือฮึ
new high อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์
ค่ะ
เอส แอนด์ พี นะครับซึ่งก็ตรงกับมุมมองที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยนะครับ
อืม
ฉะนั้นผมมองว่ากลยุทธ์ที่ดีช่วงนี้คงต้องไปเลือก หุ้นในกลุ่มของเอ่อที่มี balance sheet ค่อนข้าง healthy นะครับ อาทิเช่นแล้วก็มี growth ด้วยนะครับหรือเราเรียกว่าว่า
อืม
quality growth นะครับของกลุ่ม tech นะครับเช่นอะไรเช่น semiconductor เนี่ยเราก็จะเห็น demand ความต้องการในหลังจากที่เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความต้องการของ semiconductor เพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้เองมันก็จะยิ่งไป support เรื่องของการ shortage supply ด้วย มันก็อาจจะทำให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ quality ที่น่าสนใจ สองก็คือหุ้น
อืม
tech ขนาดใหญ่ที่มี balance sheet แข็งแรงแล้วก็มีการกู้เงินน้อย
อืม
ทำไมมันเป็นเพราะว่าถ้าเกิด bond yield ขึ้นเนี่ยมันก็เกิดภาระต้นทุนกับบริษัทนะครับถ้าเป็น tech ขนาดใหญ่เนี่ยมันก็หมายถึงว่ามีกระแสเงินสูงนะครับพวกกลุ่ม
อืม
e-commerce นะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยซึ่ง outlook ก็ดีด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อ impact ต่อต้นทุนทางการเงินเขาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม finance นะครับหรือกลุ่มสถาบันการเงินก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
bond yield ที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยแน่นอนครับวันนี้ ten year อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับแต่เรามองว่า ten year อาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แต่เป็นในลักษณะของการปรับเพิ่มขึ้นแบบเอ่อเรียกว่า
อืม
bull flattening bull flattening ก็คือหัว curve อาจจะปรับขึ้นเร็วตามตามดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเอ่อทานโทษครับไม่ใช่ดอกเบี้ยนโยบายตามเอ่อการดึงสภาพคล่องออกจากระบบนะครับคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยไอหัว curve เนี่ยมันมัน sensitive กับเรื่องสภาพคล่องมากกว่านะครับมันก็อาจจะปรับตัวมากขึ้นกว่าไอตัวท้าย curve นะครับมันก็อาจจะเกิดลักษณะที่เรียกว่า bull flattening เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
จากการที่ bond yield เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยระยะสั้นอาจจะขึ้นนะครับบ้างจากสภาพคล่องที่มัน ลดน้อยลงของการอัดฉีดเนี่ยสถาบันการเงินจะได้รับผลดีครับเพราะว่า margin ก็จะสูงขึ้นรวมถึงภาคสถาบันการเงินก็ในอีกทางหนึ่งก็เรื่อง
อืม
infrastructure fund นะเอา infrastructure เนี่ยที่กำลังจะออกมากระตุ้นเยอะๆเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้
ค่ะ
bridging จาก finance ของสถาบันการเงินด้วยเช่นกันเราก็มองว่ากลุ่มพวกนี้ครับจะได้อานิสงส์ที่ดีจากรอบนี้นะครับครับ
อืม อืม ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ต้นคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ต้นนะคะ คุณศรชัย สุเนตานะคะ ก็ฉายภาพชัดนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าดูนะคะ ทั้งเศรษฐกิจที่ฟื้น ตลาดแรงงานที่โตนะคะ เงินเฟ้อก็มานะคะ เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่พร้อมมากกับการที่จะลดวงเงิน คิว อี ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวสิงหาหรือต้นกันยาเนี่ย น่าจะได้เห็นการส่งสัญญาณนะคะ พฤศจิกายนประกาศเริ่มลดเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ ลดเดือนละ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐใช้เวลาประมาณ สอง ไตรมาสกว่าๆนะคะ และนั่นก็จะไปประจวบเหมาะกับการขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม พอดิบพอดี แต่ตลาดน่าจะรับรู้ไปแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำจากภาพในอดีตที่ผ่านมาว่าถ้าเป็น healthy recovery นะคะ หรือว่าการฟื้นตัวที่ดีเนี่ยยังไงตลาดก็น่าจะตอบรับในเชิงบวกด้วยค่ะพี่วิทย์